คำถามสุดท้ายนะครับมีคนถามว่าไอในแง่ผลตอบแทนอ่ะคนที่แบบสนใจจะลงทุนอ่ะพอไปดูกราฟผลตอบแทน ย้อนหลังอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะสูงจะดูดีแต่จะรู้ได้ยังไงว่าแบบ
ครับ
ในอนาคตมันจะดีเหมือนที่ผ่านมา มันมีอะไรการันตี
โอเค คือต้องบอกก่อนนะว่าคือเราคุยกันในคลิปไปบ้างแล้วนะว่าจริงๆแล้วอะผลตอบแทนที่ผ่านมาจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากให้ดูเป็นสรณะเป็นแบบเป็นบรรทัดฐานว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปอะเพราะว่ามันยังมีเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายใช่ไหมเบิร์ตที่มันถูกเทียบเคียงตลอดเวลานะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงใช่ไหมครับลองนึกดูว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะสมมุติเฉยๆนะสมมุติเฉยๆนะถ้าอัตราดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น เอ๊ยพูดผิดอัตราดอกเบี้ยเป็นขาลงพูดผิดถ้าอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นขาลงเนี่ยนะครับแน่นอนว่าราคาหุ้นจะขึ้น
อืม อ๋อ อืม
แต่ในทางกลับกันเบิร์ตเมื่อราคาหุ้นขึ้นเนี่ยอัตราผลตอบแทนปันผลจะลดลง
อืม
ใช่ไหมแต่เราได้ Cap gain ไง แต่เราได้ Capital gain <coughs> มาชดเชยกันไงนึกออกใช่ไหมครับคือดังนั้นจะไปดูแบบว่าอัตราเงินปันผลย้อนหลังอย่างเดียวอะไรเงี้ยพี่ก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดอะนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราดูย้อนไปถึงตัวกำไร
อืม อืม
ของบริษัทอันนี้พี่ก็เห็นด้วยนะครับว่า <coughs> ดูความสม่ำเสมอของธุรกิจอะไรเงี้ยแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ติดตามด้วยนะมี2อย่าง3อย่างพูดผิดนะ1คือโอเคดูงบการเงินในอดีตว่าเอ้ยผลประกอบการมันสม่ำเสมอไหมข้อที่1นะครับ ข้อที่ 2เนี่ยก็วิเคราะห์
อืม
<coughs> นะครับว่าเอ๊ะความเสี่ยงของสินทรัพย์นี้ของผู้เช่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างสูงหรือต่ำยังไงบ้างอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าถ้าเป็นพวกโรงงานก็ความเสี่ยงก็ต่ำหน่อยนะครับ แล้วข้อ3เนี่ยก็คือต้องเป็นการประเมินในอนาคตติดตามต่อไปเนื่องในอนาคตนะครับว่าเอ้ยทุกๆไตรมาสเนี่ยคอยฟัง Opp Day นะครับว่าเอ๊ะ <coughs> เมื่อมี จำนวนที่จะหมดอายุ หมดสัญญาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วบริษัทเนี่ยต่อสัญญาได้เท่าไหร่แล้วอนาคตเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยไตรมาสหน้าเนี่ยเฮ้ยลูกค้าคุยหมดหรือยังต่อสัญญาเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วย
ก็อย่างน้อยติดตามไตรมาสละครั้งอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่3เดือนครั้งเอง
อ่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกนะเบิร์ตว่าไม่ว่าลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะมันก็ต้องแบบมันต้องติดตามอยู่แล้วอะเพราะมันคือเงินของเราอะใช่เปล่ามันคือเงินเก็บของเราทั้งชีวิต มันคือทรัพย์สินที่เราเป็นเจ้าของจริงๆอะคือจะซื้อแล้วทิ้งไปทุกอย่างเนี่ยพี่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ ถ้าเป็นพันธบัตรรัฐบาลว่าไปอย่างหนึ่ง แต่มันคือทุกอย่างในโลกเนี้ยเบิร์ต มันสอดคล้องกับมันอยู่แล้วอะถ้าเราแบบไม่อยากแบบต้องดูอะไรเลยนะนู่นเลยพันธบัตรรัฐบาล คุณต้องยอมรับนะว่าสิ่งที่ได้รับคืออะไรผลตอบแทนก็ต่ำนะ
อืม
ใช่เปล่า
อืม
ถ้าคุณอยากได้ผลตอบแทนที่มันสูงขึ้นน่ะเฮ้ยแบบโอ้โฮในระดับ 8-9% นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะเบิร์ตใช่เปล่าต่อปีอะมันสูงมากนะมันก็ต้องทำงานนิดหนึ่งอะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้เยอะไงก็แค่ไตรมาสละครั้งเองอะ